ที่วิทยาลัยการอาชีพชัยยานะคะนายณรงค์หวังอินค่ะผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพชัยยาก็ได้มีการเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมการอบรมมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสมรรถนะในการซ่อมบำรุงเครื่องเรือสปีดโบ๊ทสามารถไปประกอบอาชีพได้โดยมีบริษัทเอกชนวิทยากรและผู้ฝึกอบรมเข้าร่วม
นายณรงค์หวังอีนผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพชัยยากล่าวว่าวิทยาลัยการอาชีพชัยยาเป็นแห่งแรกในการจัดอบรมหลักสูตรระยะสั้นที่ผ่านมาได้รับผลตอบรับจากประชาชนกลุ่มข้าราชการเจ้าของธุรกิจพนักงานบริษัทท่องเที่ยวเป็นอย่างดีซึ่งได้วิทยากรที่มีคุณภาพจากกองทัพเรือเข้ามาให้ความรู้ผู้ที่ผ่านการอบรมแล้วสามารถออกไปประกอบอาชีพได้หรือทำงานได้หลากหลายโดยทางวิทยาลัยก็จะมีการพัฒนาหลักสูตรช่างซ่อมเรือสปีดโบ๊ทชั้นเทคนิคเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานให้มีความเชี่ยวชาญที่สูงขึ้น
เป็น คณะวิทยากรที่มีคุณภาพนะครับมาจัดอบรมและให้ความรู้ในหลากหลายนะครับคนที่จบการศึกษาไปแล้วเนี่ยก็สามารถออกไปสู่ โลกของการทำงานได้เลยนะครับ ครับในในส่วนของหลักสูตรนี้เนี่ยถ้าดูตามเนื้อหาหลักสูตรนะครับสามสิบชั่วโมงแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นการซ่อมเรือนะครับสปีดโบ๊ทแบบเบื้องต้นนะครับซึ่งถ้าสามารถทำได้หลักหลักสูตรนี้เนี่ยก็สามารถไปทำงานได้หลากหลายนะครับทั้งทั้งในประเทศเองต่างประเทศเองเพราะว่าเครื่องเรือในในส่วนของการเครื่องเรือเนี่ยมันมันเป็นเครื่องเรือที่เป็นสากลอยู่แล้ว
รอบทำงานก็
ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเดี๋ยวพา